各位同学好สวัสดีครับ นักเรียนทุกท่านครับ พบกับ Honglaoshi อีกแล้วในช่วงของการเรียนรู้ภาษาจีน วันนี้เราซือมีเรื่องดีๆครับ ความรู้ดีๆมาแบ่งปัน นั่นก็คือเรื่องกินครับ สำนวนจีนมีคำพูดคำหนึ่งที่กล่าวว่า民以食为天民以食为天ประชาชน เรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่ หรือประชาชนถือเอาเรื่องปากเรื่องท้องเป็นเรื่องใหญ่ครับ民以食为天คราวก่อนเราได้เรียนการทักทายในแต่ละช่วงของวันไปแล้วนะครับคำว่าเช้าสายบ่ายเย็นเนี่ยเราได้เรียนไปเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เราจะเอาคำเหล่านี้มาประกอบกับอาหารการกินของเรากลายเป็นอาหารมื้อเช้า มื้อเที่ยง มื้อเย็นอีกทั้งมื้อแถมครับนั่นก็คือมื้อดึก เริ่มเลยนะครับ อาหารเช้าใช้คำนี้ดีกว่าครับ早餐แน่นอนครับใช้คำว่า早饭ก็ได้เพราะคำว่า饭แปลว่าข้าวไงครับ早早饭พูดได้早餐ก็พูดได้ครับงามกว่าด้วยงั้นเราสอนสองคำเลยนะครับ อาหารเช้า早饭早餐早饭早餐คำว่ากินหรือรับประทานเรียกว่า吃ทานอาหารเช้า吃早饭吃早餐พูดตามนะครับ吃早饭吃早餐อาหารมื้อเที่ยงล่ะ ใช้คำว่าอู่ของจงอู่แล้วกันครับอู่ฟั่นก็พูดได้อู่餐ก็พูดได้ ทานมื้อเที่ยงนะครับ吃午饭吃午餐เลือกคำใดคำหนึ่ง吃午饭吃午餐吃午饭吃午餐ส่วนอาหารมื้อเย็นก็คือ晚饭หรือ晚餐ทานอาหารมื้อเย็นคือ吃晚饭吃晚餐吃晚饭吃晚餐สามมื้อแล้วนะครับ มื้อเช้าก่อนมาทบทวนก่อนสิครับ吃早饭吃早饭หรือ吃早餐吃早餐มื้อเที่ยงสองแบบครับ吃午饭吃午餐吃午饭吃午餐มื้อเย็นมีสองคำให้เลือก吃晚饭吃晚餐吃晚饭吃晚餐แถมอีกมื้อนึงให้ครับ มื้อที่กินแล้วอ้วนง่ายมาก นั่นก็คือมื้อที่เรียกว่าเ宵夜หรือบางคนก็เรียกว่าเย่เซียวแล้วแต่คนใช้ครับ กินมื้อดึกนะครับ吃宵夜吃夜宵吃宵夜吃夜宵เราเสียสอนประโยคนึงให้ครับ กินมื้อดึกทำให้คนเราอ้วนง่ายมาก พูดอย่างนี้ครับ กินมื้อดึกนะ吃宵夜ง่ายมาก很容易ทำให้คนเรา使人อ้วนขึ้น发胖吃宵夜很容易使人发胖吃宵夜很容易使人发胖เปลี่ยนคำครับ เปลี่ยนเป็นเอ่อเมื่อกี้คือ宵夜ใช่ไหมครับ เปลี่ยนเป็น夜宵ก็ได้吃夜宵很容易使人发胖吃夜宵很容易使人发胖ทบทวนทั้งหมดที่เราเรียนมาในวันนี้นะครับ ดีไหมครับ มื้อเช้านะ吃早饭吃早餐มื้อเที่ยง吃午饭吃午餐ทานมื้อเย็น吃晚饭吃晚餐กินมื้อดึก吃宵夜吃夜宵ประโยคที่ว่ากินมื้อดึกทำให้คนเราอ้วนง่ายมาก พูดว่า吃宵夜很容易使人发胖吃宵夜很容易使人发胖เปลี่ยนคำ宵夜มาเป็น夜宵ก็ได้ ก็จะเป็นประโยคที่ว่า吃夜宵很容易使人发胖吃夜宵很容易使人发胖ประกอบกับตอนต้นชั่วโมงเราจะมีสอนอีกประโยคนึงไง ประชาชนถือเอาเรื่องปากเรื่องท้องเป็นเรื่องใหญ่民以食为天民以食为天民以食为天ส่วนทานมาหรือยัง ทานมาแล้ว ยังไม่ได้ทาน จะตอบยังไง พบกับเราซื้อในครั้งต่อไปแล้วกันนะครับ อย่าลืมเอาความรู้ที่เราซื้อแบ่งปันในวันนี้ ไปทบทวน ไปฝึกฝน ไปใช้จริงนะครับ พบกับ Honglaoshi ในการเรียนภาษาจีนครั้งต่อไป ภาษาจีนไม่ยากอย่างที่คิดครับ再见。